จะหน้าหลังหรือก่อน
มี
หน้าก่อนด้วย จบ แล้วเดี๋ยวเหลือมีตรงนี้คนเดียวเลย
โอเคจ้าเอ๋สวัสดีค่ะ มาน้องคนนี้พี่ ขายสวยพี่อยากจะเปิดเท่าไหร่
ที่องศาเนี้ย
ยังไง
เป็นมุมที่สวยที่สุดเลย
โอ้โหเป็นมุมที่สวยที่สุดอ่ะพูดแล้วหนึ่ง
เอ่อเริ่มเปิดที่
ที่
เราเราคุยกันไว้ว่าเราจะเปิดเหมือนกัน อ่า
ครับผม
คุยกับบอลด้วยเปิดที่ ห้าพันบาท
โอเคค่ะ หกพันค่ะ
หกพันค่ะ หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่นนะคะ
หมื่นหมื่นสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นค่ะสองหมื่นค่ะตอนนี้
บอกเลยว่าเปิดมาเร็วแต่เริ่มเงียบละ
สองหมื่นสองหมื่นสองตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทนะคะสองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่น สามหมื่นสามหมื่น สามหมื่น
สามหมื่นเหรอสามหมื่นค่ะตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นบาทนะคะมีใครให้มากกว่าสามหมื่นไหมคะ
พี่ สายตาคุณพี่เฉียบคมมากๆเลย
สายตาเฉียบคมมาก
คุณลินสู้คนโลกขาย
ตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นนะคะมีลายเซ็นด้วยนะมีลายเซ็นด้วยนะ
อุ้ยสามหมื่นหรอให้อะไรดีนะ
ให้อะไรดีคะ
วิดีโอ
วิดีโออะไรคะ
เดี๋ยวดูก่อนตัวเองทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ไม่เราเล่น เป็น exclusive ไง
เอ็กซ์คลูซีฟ
พี่สามารถ request ได้เลย
อ่า request ได้เลยว่าอยากให้ทำอะไร สามหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะสามหมื่นหนึ่งพันบาทสามารถ request ที่อัดวิดีโอทำอะไรก็ได้
โอ้
สิบรอบก็ได้
พี่ พี่เปล่าหนูพูดเล่นเพื่อนหนูพูดเล่นนะ
อ๋อโอเค
เราเล่นโอ้โหเขาเห็นเพิ่งเห็นไปเองนะเปิดตัว เฮ้ยอย่างนึงพี่ดูไม่ทันเลยของยงเยอะมาก
สนใจ โอ้
เอาใครเดี่ยวพี่
เอ๊ะสามหมื่นหนึ่งพันได้ไหม
ชอบเล่น เลขอะไรนะ เลขเก้า
เออ
หนูแถมแถมด้วย คุยเหมือนกันตอนคุยใหม่
อ่าคุยเหมือนกัน
กี่นาทีกี่นาทีกี่นาที
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที เจ็ดนาที
แปดนาทีแปดนาทีคุยได้หมดตัวตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
ไม่มีเลยตอนนี้ไม่รับรู้แล้ว
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนี่นั่งคุยกับพี่ได้แปดนาทีเลยนะคะแปดนาทีนี่คือไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเลย
ชอบเลขเก้าไง
ครบจริง
สามห้าเก้าบาท
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าบาท
เก้าบาท สามหมื่นห้าเก้าบาทสามหมื่นห้าพันเก้าบาท
คุย
ลด
ห้าเก้าบาท
สามหมื่นห้า
อ๋อ เห็นชอบเลขเก้าก็เลยจัดหน่อยละ เติมเก้าอีกตัวก็เจ็ด
เก้าสิบเก้า สูงต่ำ สามหมื่น ห้าพันเก้าบาทครั้งที่ หนึ่ง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท สามหมื่นแปด สามหมื่นแปดพันบาทตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทนะคะแต่ว่าพี่จี้เราชอบเลขไหนพี่ชอบ พี่จี้ชอบเลขไหนคะพี่
ชอบเลขเก้า
ชอบเลขเก้ามีพี่จี้เรา
พี่หนูบอกเลยนะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทนะคะตอนนี้
อ๋อยืดแรง แปดแล้วเมื่อกี้แปดนาทีแล้วใช่ไหม
จะมีเก้านาทีเลยชอบเลขเก้า
ให้เก้านาทีเลยเพราะว่าชอบเลขเก้า ตอนนี้เพื่อนจิกหลังแล้วช่วยก่อนช่วยก่อน
เก้า
อยากให้เมดน้องจี้เสิร์ฟอะไรเรียนเชิญ
คิดกันได้เลย
ร้อนๆประหนึ่งแบบเฮ้ยแก
คิดได้คิดได้เลย
feel แฟนไปเที่ยวคาเฟ่นี่
อ่า
แต่จะเป็นน้องจี้เวอร์ชันหนึ่ง
สามหมื่นเก้าพันบาท
เวอร์ชันแบบ ตลกเออทุกคนทุกคนอยากได้แบบว่าสาวสวย
feel แฟน
สามเก้า feel แฟน
เฮ้ยสามหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่ หนึ่ง
เลข
สามารถยกมือและหมุนตัวได้เลยนะคะ
เลขเก้าเลขเก้าก็ชอบนะแต่แต่ก็ปัดได้ ปัดได้ไม่เท่าไหร่ เนาะ
อ่ะ มีไหมคะ
ไหม
แล้วนับต่อแล้วนะคะ เออเลขสี่ชอบใช่ไหม
เพราะว่าเกิดวันที่สี่
ได้ไงมี detail
เอาแล้วนะ
สามหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่ สองค่ะ สี่หมื่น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 นะคะสี่หมื่นตอนนี้ สี่หมื่นบาทนะคะ
หนูบอกเลยนะหนูค่อนข้างที่จะรักน้องมากเลยอ่ะแบบ โหต้องแยกกับน้องอ่ะหนูคิดหนักมากเลยนะ
สี่หมื่นบาทนะคะหนูจะนับแล้วนะ
สี่หมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
อ้าวมาแล้วครั้งที่หนึ่งค่ะสี่หมื่นบาทรีบตัดสินใจนะใครอยากได้นะสี่หมื่นบาทครั้งที่หนึ่งนะคะมา
หมื่นบาทครั้ง
ครั้งที่ สี่หมื่นบาทครั้งที่ อุ้ยพี่อะไรเนี่ย สี่หมื่นบาทครั้งที่ สองนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่หมื่นสอง แล้วนะคะสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามพันบาทค่ะนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ สี่หมื่นสามพันบาทครั้งที่สองค่ะมีและสี่หมื่น สี่หมื่น ห้า หรือว่าสี่หมื่นห้าพันบาทเหรอคะสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ หนูจะนับแล้วนะคะสี่หมื่นห้าพันบาทนะคะครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่หมื่นห้าพันบาท สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพันบาทครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่ครั้งที่สองโอเค สี่หมื่นหกค่ะสี่หมื่นหกพันบาทค่ะสี่หมื่นหกพันบาทค่ะครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่หมื่นหกพันบาทครั้งที่ สองค่ะ สี่หมื่นแปดพันสี่หมื่นแปดพันบาทค่ะตอนนี้สี่หมื่นแปดพันบาทสี่หมื่นแปดพันบาทครั้งที่หนึ่งค่ะ แสตนดี้จีจี้นะคะคนหน้าแบบสวยที่สุดที่เขาบอกอ่า ที่ดูเขาสุดดี โอเคต่อไปสี่หมื่นแปดพันบาทครั้งที่สองนะคะสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทค่ะ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยบาทนะคะครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่หมื่นสี่แปดพันสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย สี่แปดสี่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทครั้งที่สองค่ะ ห้าหมื่นเหรอคะ ห้าหมื่นค่ะ ตอนนี้ห้าหมื่นนะคะอยู่ที่ห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทนะคะครั้งที่หนึ่งค่ะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะให้มากกว่าห้าหมื่นไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทครั้งที่ สองค่ะ ห้าหมื่นบาทครั้งที่ สามค่ะยินดี